คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่เราทำขึ้นมาเพื่อให้คนไข้ที่จัดฟันเสร็จแล้วได้ดูกันนะครับซึ่งจะมีประโยชน์อย่างมากสำหรับคนไข้ที่กำลังจะได้ใส่รีเทนเนอร์นะครับเราจะบอกวิธีการใส่ที่ถูกต้องนะครับและการดูแลรักษาโดยละเอียดนะครับลองมาชมกันดูนะครับ ตามปกติแล้วในทุกๆกรณีนะครับคนไข้ที่จัดฟันเสร็จแล้วนะครับเราจะต้องมีการให้คนไข้ทุกคนที่ใส่รีเทนเนอร์นะครับซึ่งขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นเรียกเป็น blueprint นะครับคือเป็นขั้นตอนสำคัญอย่างมากในการจัดฟันทีเดียวนะครับไม่แพ้กับการจัดฟันให้สวยนะครับเพราะว่าฟันเนี่ยนะครับโดยธรรมชาติมันจะมีการคืนตัวตามธรรมชาตินะครับฟันเกก็จะเกเหมือนเดิมหรือคนที่ฟันเคยยื่นอาจจะมีการยื่นเหมือนเดิมได้เพราะฉะนั้นรีเทนเนอร์เป็นเครื่องมือสำคัญมากนะครับในการควบคุมให้ฟันที่เราจัดแล้วไม่เสียสภาพไปนะครับ รีเทนเนอร์นะครับจริงๆก็มีอยู่หลายแบบให้เลือกนะครับในคลิปที่เราเห็นอาจจะเป็นแบบเป็นแบบเหล็กนะครับเส้นเดียวที่นิยมใส่กันหรืออาจจะเป็นแบบใสนะครับซึ่งคนไข้ของเราเนี่ยเราจะทำการเลือกให้เองนะครับว่าแบบไหนถึงจะเหมาะกับคนไข้เพราะว่าสภาพฟันแต่ละคนไม่เหมือนกันเมื่อตอนจัดฟันเสร็จแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราได้อัดนะครับวิดีโอคลิปที่เราทำการสอนคนไข้นะครับในการถอดใส่รีเทนเนอร์ที่ถูกต้องนะครับจะมีประโยชน์อย่างมากสำหรับคนไข้ที่กำลังจะได้ใส่รีเทนเนอร์นะครับเพราะว่า เอ่อถ้าเราทำการใส่ถอดไม่ถูกต้องนะครับรีเทนเนอร์มันจะไม่ทนนะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาว่าถ้าใส่ผิดเนี่ยใส่ไม่ลงที่อาจจะฟันเกกลับมาคืนได้หรือว่าต้องมาจัดฟันใหม่กันรอบสองนะครับก็ลองมาชมกันดูนะครับ
ได้ครับ
ก็คือรีเทนเนอร์นะครับนะครับมันจะมีสองชิ้นนะครับผมนะฮะ
ครับ
คือชิ้นชิ้นล่างชิ้นบนนะฮะชิ้นบนเนี่ยสังเกตง่ายๆชิ้นมันจะใหญ่แผ่นจะใหญ่กว่านะครับข้างล่างมันจะแผ่นเล็กๆนะฮะนะครับผมนะฮะ
อ๋อ
คือน้องเนี่ยว่าสีขาวเนี่ยมันก็ดีอย่างเพราะว่าถ้ามันสกปรกเห็นมันจะมันจะมันจะรู้เลยสีจะเปลี่ยนเร็วนะฮะ
ชัดใช่ไหม ครับ
นะครับแล้วก็ คือวัสดุเนี่ยนะครับมันจะเป็นมันจะเป็นอะคริลิกที่มันเป็นอัดอัดโดย ไม่ใช้ความร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วัสดุจริงๆแล้วนะครับถ้าน้องไปดูใกล้ๆนะครับมันจะพุนคล้ายๆฟองน้ำเล็กๆเนี่ยแต่มันมันเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเพราะฉะนั้นหมอแนะนำให้ ซื้อเม็ดฟู่นะครับ
ครับ
เอ่อเม็ดฟู่ที่มันเป็นเอ่อแช่ทำความสะอาดฟันปลอมครับมามาแช่เพราะว่าพอนานๆปุ๊บเนี่ยเชื้อโรคมันจะแทรกเข้าตรงนี้หมดเลยนะครับใส่หลายๆปีเนี่ยมันจะมันจะมีกลิ่นแล้วมันจะทำให้บางทีบางคนใส่บ่อยมันเจ็บคอเพราะว่า แบคทีเรียมันเยอะนะครับพยายาม
ครับ
หมอแนะนำว่าแช่สองสามวันแช่ครั้งหนึ่งนะฮะนั่นผมนะฮะ
ครับ
รีเทนเนอร์ปกตินะฮะน้องใช้ถูกนะ อยู่ในห้าปีอย่างน้อยนะครับบางคนเป็นสิบปียังอยู่ได้รีเทนเนอร์นะฮะผมนะฮะ
อันเดียวเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับคนไข้ที่โรงพยาบาลเนี่ยคนหนึ่งใส่สิบกว่าปียังใส่อยู่เลยนะครับยังดีอยู่เลยคือถ้าเราใส่ถูกคือหัวใจมันคือเวลาใส่ให้น้องกดนะครับผม
อ๋อ
ที่เป็น plate ตรงนี้ครับ
ครับ
ห้ามห้ามกดตรงตะขอนะครับบางคนเนี่ยเอาเอารีเทนเนอร์ทาบฟันแล้วกัดกึ๊บลงไปหรือเอามือกดตะขอไม่บ่อยมันหักนะฮะนะผมนะฮะ แล้วเวลาที่มันเป็นเขาเรียกเขาเรียกโบตรงข้างหน้าที่มันโค้งเนี่ยฮะ
ครับ
ให้ อย่าเอามือไปจับมันบางคนชอบถอดเกี่ยวเนี่ยก็หักเหมือนกันนะครับให้ให้เกี่ยวตรงนี้ตรงนี้ฮะตรงที่เป็นบาร์ข้างหลังเนี่ยเขาทำบาร์แล้วก็ถอดดึงนะฮะคือถ้าข้างล่างเราก็เราก็ดึงขึ้น
อ๋อ ครับ
พร้อมๆกันสองข้างนะครับอย่าอย่าดึงทีละข้างเนี่ยมันหัก
อ๋อดึงดึงพร้อมกัน
ดึงกึกมันเด้งขึ้นมาเลยเป็นสปริงใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ข้างบนเราก็เกี่ยวเงี้ยแล้วก็ดึงลงมานะครับผมฮะคือสรุปว่าตรงข้างบนเนี่ยถ้าข้างหน้าไม่จำเป็นอย่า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 ไปยุ่งมันนะถ้าเกิดเราดึงบ่อยๆใช่ใช่ครับเพราะถ้าดึงข้างหน้าบ่อยๆสมมติเราถอดใส่สักปีสองปีเนี่ยถอดเป็นพันๆครั้งเลยมันค่อยๆบิดบิดบิดสุดท้ายฟันเราจะเกนะครับผมนะฮะ
อ๋อก็คือดึงทั้งข้างๆเอา อ๋อ
นะครับแล้วหนึ่งที่สำคัญคือหินปูนเนี่ยน้องต้องพยายามดูแลให้ดีให้ฟันเราสะอาดเพราะว่าตอนที่เราทำรีเทนเนอร์เนี่ยเราเคลียร์ฟันสะอาดกริบเลยหินปูนเราไม่มีนะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดหินปูนขึ้นเนี่ยครับมันจะเข้ามาเกาะตามพวกนี้พอนานๆไปเวลามันครอบที่ฟันปุ๊บเนี่ยครับมันไม่แนบแล้วนะครับแล้วฟันเราจะค่อยๆเกไม่รู้ตัวอยู่ดีมันเกเพราะว่าพอมีหินปูนปุ๊บเนี่ยมันมันไม่มันไม่พอดีกับฟันเราแล้วนะฮะเพราะมันมีหินปูนมาขวางอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญว่าหกเดือนอย่างเงี้ยครับน้องคุณต้องต้องที่ที่คลินิกเขาจะโทรเขาจะโทรบอกว่าอ่าคอยมาขุดหินปูนนะหกเดือนอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเขาไม่โทรหรือบางทีโทรไม่ติดเนี่ยน้องต้องรบกวนน้องโทรมาบอกเพราะว่าไม่งั้นอยู่ดีมันเกเราเสียดาย
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
นะเพราะเราจัดจนสวยแล้วนะฮะเดี๋ยวหมอจะใส่ดูนะครับวิธีการใส่นะครับผมนะครับผม
ครับ ครับ
เออเดี๋ยว สักครู่นะครับเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวต้องนอนนอนผิงนะครับเดี๋ยวหมอให้ให้ดูกระจกนะครับผมแล้วคุณ
ใช่ครับ
น้องน้องพิงพิงพิงที่สั่งได้เลยครับผมนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวหมอให้ดูวิธีใส่นะฮะว่า เออ นี่นะครับ เนี่ยนะครับก็อย่างใส่ข้างล่างก่อนนะครับแล้วก็เราก็ทาบอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราดูจากกระจกนะครับเห็นไหมครับเราเราวางอย่างนี้นะฮะเห็นไหมครับผม วางอย่างนี้นะฮะเราก็กดนะฮะกดนะฮะกดตรงข้างในนะฮะ กดนะครับกดนะครับ แน่นๆหน่อยครับแน่นๆนะครับผมแน่นๆนิดนึง นะกดข้างในนะฮะมันจะลงที่
อ๋อ
นะครับผมนะฮะนะครับผมนะฮะ นะครับผมนะฮะแน่นกดนะฮะนะครับผมนะฮะ ข้างบนแล้วก็ทาบข้างบนนะครับนะครับผมนี่นะครับ เราก็วางนะฮะ นะฮะกดนะกดข้างบนกดข้างในนะฮะกดข้างใน นะครับผมโทษนะฮะแน่นนิดหนึ่งแน่นนิดหนึ่ง นะครับผมนะฮะเวลาที่เราถอดแล้วก็มือเกี่ยวนะครับเกี่ยวเนี่ย นะเกี่ยว ดึงกึ๊บขึ้นมันก็หลุดออกมานะฮะนะฮะเวลาใส่เราก็กดข้างในนะฮะ
อ๋อ
กดอย่างนี้นะครับผมเวลาใส่นะฮะนะครับผมนะฮะข้างบนแล้วก็เกี่ยวนะครับผมแล้วก็ดันกึ๊บหลุดมาเหมือนเหมือนข้างล่างนะฮะ
อ๋อ
แต่ใหม่ๆเนี่ยจะรู้สึกแน่นแน่นใช่ไหมฮะแน่นเพราะว่าฟันเราถอดไปแล้วมันไม่มีอะไรคุมนะครับให้น้องใส่ไปกินข้าวเย็นยังครับเนี่ยฮะข้าวเย็นทาน
ครับ ยังครับเดี๋ยว
นั่นแหละครับเดี๋ยวกินข้าวเย็นคงต้องถอดนะครับผมนะฮะเวลาถอดทุกครั้งให้ให้ใส่กล่องนี้นะฮะกล่องเรามีกล่องให้เห็นไหมฮะนะฮะ
อ๋อ
อย่าห่อทิชชูนะครับถ้าห่อทิชชูเนี่ยทิ้งก็คือหายเลยนะครับนะฮะถ้าใส่กล่องเนี่ยเรายังไม่ลืมนะฮะนะผมนะครับแล้วก็เอ่อ
ครับ
พอเดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จปุ๊บเนี่ยแปรงฟันแล้วก็รีบใส่คืนนะครับผมนะครับแรกๆจะรู้สึกแน่นๆหน่อยนะครับผมจะใส่ใส่ไปฟันมันจะค่อยๆคลายคืนเข้าสภาพเองเข้าที่เอง
ครับ
นะฮะนะฮะนะครับผมทานน้ำบ่อยๆแรกๆนะครับมันจะรู้สึกเหมือนเต็มๆปากใช่ไหมฮะ
ครับ
นะครับผมนะฮะนะครับมาถ่ายรายการอีกสองสามเดือนก็ถอดได้ตอนถ่ายได้ไง
อันนี้คือเกี่ยวตรงนี้นะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
แล้วแล้วตอนนี้ก็คือตรงนี้อ่ะฮะหรือว่า
อ่าข้างในข้างในครับใช่ครับผมใช่ครับตรงตรงนี้อย่าไปเกี่ยวนะบ่อยๆจะบอกจะบอกมันมันมันบิดตัวนะฟันจะเกี่ยว
อ๋ออันนี้ใช่ไหมฮะอ๋อโอเค อ๋อก็คือพยายามหยุดฟันกรามไว้ใช่ไหมฮะอ๋อโอเค
ใช่ครับผม ใช่นะครับบนบนล่างสองอันเลย
ได้ครับ
นะฮะนะครับผมก็เดี๋ยวสักเดือนหนึ่งมาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะฮะนะครับผมนะฮะ
ได้ครับ
นะครับแล้วก็ โอเคแล้วจะ ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ